สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดียามเย็นๆ อยู่กับ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อม ครับผม ส่ง Honda Civic Dimension ไปแล้วหนึ่งคัน ต่อด้วย Fortuner นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง ของโซล่า ตอนแรกจะขึ้นตัวนี้นะ จะขึ้นเครื่องหมาย เครื่องหมายสามเหลี่ยมตกใจ แล้วก็ขึ้นอะไรนะ Repair อ่า Fuel Filter หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> เป็นการอธิบายที่แบบงง งงตัวเองมาก แล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่าแล้วนะครับ เขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะ แล้วก็จะเปลี่ยนก่อนระยะหรือเปล่า แล้วทีนี้มันก็เด้ง เด้งขึ้นอีก พอเด้งขึ้นปุ๊บ เขาก็ใช้มาพักใหญ่ครับ จนมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ให้เปลี่ยนกรองโซล่า แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศใหม่นะครับ กรองอากาศตัวเดิมมันจะหนานะครับ เพราะรุ่นนี้มามันเป็นตัวบางครับ เนื้อสีขาว ไปลองดู แล้วก็เตือนอีกแล้วครับ เตือน เตือนให้ล็อกรัดเข็มขัดนะฮะ รัดเข็มขัดแล้ว ถ้าเราไม่รัดฝั่งซ้าย ก็ยังเตือนไง เปิดแอร์กัน อยู่ในโหมด Eco อุณหภูมิภายนอก สามสิบหก องศา ตำแหน่งเกียร์ดี นี่ถ้าหน้าจอเยอะอีกสักหน่อยคงจะล้ำแหละ ผมว่ามองกันไม่รู้ว่าจะมองอะไรเลย เนี่ย พอเราเบรกดึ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 กอย่างเงี้ย พอเราเบรกดึกดึกมันเหมือนมันจะมีอะไรกระตุกกระตุกอยู่ข้างหลังอะดึกดึก กึกกึก มันนิ่มเกินไปหรือเปล่า ข้างหลังมันจะย้วยๆนะ นี่ถ้าผมขี่รุ่นนี้แล้วผมนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้เวียนหัว เนี่ยโอ้เวลาเบรกนี่มัน <laughs> รู้สึกว่ามันจะ ยุบยาบยุบยาบ ลูกค้าผมออกมาเพื่อนผมออกมามาก็เปลี่ยนโช้คใหม่หมดเลยนะ เพราะว่า บางทีมันนุ่มมันก็นุ่มไป พอมันพอเราขี่เร็วๆมันกลายเป็นแบบว่าอะไรนะ ข้างหลังมันจะแบบล่อนๆ ก็ต้องมาเปลี่ยนโช้คเซ็ตโช้คใหม่ ถ้าราคาแพงกว่านี้ก็น่าจะเป็นโช้คไฟฟ้าแล้วครับ ปรับอัตโนมัติ <laughs> อันนี้เขาบอกว่าวิ่งแล้ว พอวิ่งแล้วไฟมันเตือนไฟมันโชว์ไม่รู้จะโชว์อะไรนะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวไปวิ่งดูก่อนนะครับ แต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจอดไว้นิ่งๆหลายชั่วโมงนะครับ ก็เลยไม่อยากจะสตาร์ท น้ำมันมันลงก้นอ่างหมดแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาลองวิ่งดูนะครับ ก่อนส่งงานว่า มันจะปกติดีเหมือนเดิมหรือไม่ ที่ผมเห็นดีก็คือ มันจะเตือนแค่กองโซล่านะครับ แต่ว่าเวลายูเทิร์นนี่ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ล้อนี่ไถพื้นเนี่ยอาร์ตอาร์ต นุ่มเหมือน นุ่มจริงๆ ข้างหน้าก็ดูแบบดูเหมือนจะกระด้างนิดนึง ข้างหลังก็จะย้วยๆนิดนึงตามสไตล์รุ่นนี้แหละครับ อันนี้ ผมขี่ป้ายแดงก็ประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ มันก็ยังไม่ไปอะไรไกลขนาดไหนเลย โหดีโก้นี่ การวิ่งในเมืองนะครับ วิ่งเรื่อยๆ ชมวิวประหยัดประหยัด ขี่ต่างจังหวัดสบายๆ แต่ข้างหลังมันดูจะล่อนๆไปหน่อยวะ <laughs> นั่งรถนี่รู้เลย หรือว่าเป็นคนขับรถแข่งกระด้างนะ นั่งรถนุ่มๆไม่เป็น ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรโชว์นะ เนี่ยรถหกหมื่นโล รถแค่รับส่งลูกไปโรงเรียน ประมาณแค่นั้นแหละครับ แต่ผมขับปาเจโร่เพื่อนนะ มันสุดยอดอะ ปาเจโร่ก็โอเคนะ <laughs> อันนี้เป็นการพูดแบบส่วนตัวส่วนตัวนะครับพัมพัมพัมพบท <laughs> แต่เป็นรถตลาดนะครับ รถที่คนนิยมมากที่สุดนะครับ Fortuner Fortuner Legender ใครสนใจบ้างครับ เพื่อนผมเขาจะไปเอา Fortuner ที อาร์ ดี สี่คูณสี่ รถคนรวยนะครับ เขาจะขายนะครับ ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ เป็นเจ้าของศูนย์บริการเหมือนกัน เพื่อนเพิ่งมาหาเมื่อกี้นี่เองบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูรถนะครับ จะเอามาขาย ใครสนใจตัดราคาเนี่ย เอาไปขายต่อ เอาไปใช้ได้เลยนะ หรือว่าจะไปขายต่อก็ได้นะครับ แต่ราคาก็ต้องสู้กันหน่อยแล้วครับ แต่ผมไม่รู้นะครับ <laughs> ว่าเขาไปเขาจะไปซื้อเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้หรอกครับเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขอนแก่น เออเดี๋ยวผมลงคลิปไปก็เขาคงดูอยู่แหละ <laughs> นะ เผื่อใครอยากได้นะครับอืม เออแจ๋วเลยอ่ะนี่ครับพอ พอร้อยหนึ่งก็อาการจะมีเต้นนิดๆนะอาการจะเริ่มมีเต้นนิดๆแหละ ยางน่าจะได้ได้ที่แล้วแหละยางเนี่ย เนี่ยครับพอร้อยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเต้นนะ เต้น รถ ญาติกันนะครับเจ้าของไททันเนี่ยก็เต้นนะ มันก็เต้นนะเวลาใช้หลายๆปีอ่ะ มันก็จะประมาณนี้ครับรถตามสภาพปีครับหลายปีแล้วรถวิ่งน้อย จอดนานนะครับยางแปะพื้นนานไปหน่อย แต่มันแปลกที่ว่าเวลาเราถอนคันเร่งเนี่ยแล้วปล่อยไหล ถ้าอยู่ประมาณร้อยหนึ่งมันไม่เต้นเนี่ย แต่เวลาเหยียบอยู่ประมาณร้อยแล้วก็กำลังจะขึ้นร้อยหน่อยๆร้อยร้อยจะเกือบร้อยสิบมันเต้นครับ แต่เวลาปล่อยคันเร่งมันเงียบมันนิ่งดิ มันเหมือนมันไม่ใช่ยางอะ <laughs> เนี่ยครับเวลาวินิจฉัยรถนะครับ นั่งไปขับไปดูไป แล้วก็ สังเกตอาการไปว่า มันเป็นยังไงขี่เป็นอะไรแล้วก็มันเต้นไหม ไฟโชว์ไหม จับอาการนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ขับไม่เหมือนเจ้าของนะ เจ้าของอาจจะขับไม่ถึงร้อยก็ได้อาจจะขับแค่แปดสิบ แต่เวลาเนี่ยเราขับร้อยเนี่ย มันดึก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  อันนี้คลองสิบนะครับ โรงพยาบาลวชิราลงกรณ์ ศูนย์มะเร็งนะ สุดยอดจริงเลยเว้ย แต่อัตราเร่งเนี่ย พี่แกพี่โตเขาสุดยอดแล้วพี่โต อัตราเร่งแรงบิด ขึ้นอย่างต่อเนื่องครับขนาดรถปีสิบหกนะ ป่านนี้ อี จี อาร์ ก็คงจะ ทำงานเต็มที่แล้วครับ <laughs> รถเดิมๆครับ อ่าจริงๆรถไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย ผมว่าก็ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยนะครับไม่ต้องรอให้ถึงระยะเวลาหรอก และยิ่งรถวิ่งน้อยเนี่ย วิ่งช้าๆไม่ได้วิ่งเร็วนี่ อี จี อาร์ จะทำงานเร็ว มันจะทำงานเร็วกว่ารถที่ เอ่อวิ่งระยะทางยาวๆนะครับถ้าวิ่งยาวๆอย่างเงี้ยถ้าเครื่องมันเย็นอุณหภูมิเย็นระบายได้ อุณหภูมิเครื่องไม่สูงมาก อี จี อาร์ มันไม่ค่อยทำงานแล้วช่วงเหยียบเงี้ย อี จี อาร์ จะปิด มันก็จะเปิดช่วงแบบประมาณเงี้ยเราถอนคันเร่ง คือ คือการทำงานของ อี จี อาร์ นี่ขึ้นอยู่หลายสภาวะนะครับ เครื่องร้อนเครื่องเย็น อุณหภูมิเท่านี้ ความเร็วเท่านี้ ตอนเหยียบคันเร่ง ตอนถอนคันเร่ง อะไรประมาณนั้น แล้วแต่บริษัทเขาจะออกแบบมานะครับว่า อี จี อาร์ ควรจะทำงานตอนไหน ช่วงเวลาไหน อุณหภูมิไหน นะฮะ ทุกอย่างมัน ใช้ร่วมกันหมดเลยนะครับ วิเคราะห์งานร่วมกันหมด เย็นๆก็รถเยอะครับ เพียบ เลิกงานนะฮะ ช่วงเย็นๆก็รถรถเยอะ เดี๋ยวจะไปนู่นเลยกับรถ คลองสิบสามครับ วิ่งก็ต้องวิ่งยาวๆฮะวิ่งอย่างนี้ไม่ค่อยรู้แล้วครับ เห็นก็มีแต่ Fortune Fortune อู่แถวนี้ก็เยอะนะครับ เยอะหลายอู่ เอาง่ายๆครับ ไปซื้ออะไรนี่ มีแต่ช่างทั้งนั้นแหละครับ เจ้าของอู่นะฮะ หรือบางทีก็ตัวแทนช่างครับ เนี่ยก็อู่ครับเนี่ย เยอะแยะ ทางลานยาง อู่ซ่อมรถ ส่วนมากผมก็จะทำงานอยู่กับ ส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ไป ไป สุงสิงกับอู่ไหนนะครับ ก็จะอยู่ของเราทำงานของเราหาข้อมูลของเราเองนะครับ ถ้าเราไม่หาข้อมูลด้วยตัวเอง เราเอาแต่ถามคนอื่น มันก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ คนอื่นเขาจะ คนอื่นเขากว่าจะหาข้อมูลได้ กว่าจะหาเจอเขาก็ลองผิดลองถูกนะครับ ส่วนมากเขาไม่ค่อยมาบอกกันง่ายๆหรอก ถ้าเขาจะบอกเขาก็บอกกับลูกค้าเองนะครับ เขาจะไม่บอกในกลุ่มช่างกันเองหรอกฮะ บางทีก็บอกไป ก็ไม่เชื่อกันบ้างอะไรกันบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวก็เถียงกันเขาก็เลยตัดตัด ตัดแบบว่าไม่ไม่คุยดีกว่า ถ้าจะคุยถ้ามา ถ้ามาอยู่ด้วยกันก็จะคุยแต่เรื่องอื่นนะครับ เรื่องงานไม่ค่อยคุยนะครับ เพราะว่า อ่ามันอยู่คนละที่คนละอู่แล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็ได้แค่แค่ได้แค่ประมาณ อ่า เกินเกิน ประมาณแบบว่าคาดการณ์ ว่าอาจจะเป็นตัวนู้นตัวนี้อะไรประมาณนี้พอบอกว่าเฮ้ยเป็นตัวนี้หรือเปล่าอุ้ยเช็คแล้ว แล้วตัวนี้ล่ะอุ้ยทำหมดแล้ว แล้วสรุปเป็นไงอุ้ยทำทั้งคันแล้ว <laughs> ยังไม่หายเลยอ่ะ เป็นไรอ่ะเออบอกเอารถมาเดเดี๋ยวดูให้ <laughs> แค่นั้นแหละ เพราะว่าผมคงไม่ออกไปทำให้แล้วครับเพราะว่าผมก็มีงานอยู่ที่อู่ เพราะว่าการทำรถนะครับ ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะฮะไม่จบไม่สิ้นนะครับ เครื่องมือก็ซื้ออยู่ตลอดเวลาไม่จบไม่สิ้นนะครับ นี่ถ้าผมมีเมียแล้วผมซื้อเครื่องมือแล้วเมียด่าเนี่ยผมเลิกเลยนะครับผมไม่เอาละ ถ้าการซื้อเครื่องมือเป็นเมียบ่นว่าสิ้นเปลืองเนี่ยผมเลิกกับเมียเลยอยู่แม่งคนเดียวอย่างนี้แหละดีแล้ว <laughs> นะ ขับรถลองไปแล้วก็บ่นไปนะ เพราะว่าจะได้ลืมว่าช่วงหลังมันย้วยมัน พอเรานั่งนานๆมันย้วยๆแล้วมันจะเวียนหัวไงไม่รู้ขี่ขี่รุ่นเนี้ย ได้เวลากลับแล้วครับคลองสิบสาม กลับรถใต้สะพานนะไม่ต้องไปกลับรถยูเทิร์นไม่ต้องไปยูเทิร์นอันตราย วิ่งมาไกลหน่อยมากลับรถใต้สะพานครับแล้วก็ลองรถด้วย นี่ครับ ขากลับเราก็จะเจอบรรยากาศ แดดครับ <laughs> แดดเปรี้ยงๆแดดส่องตา ดีนะครับติดเสากระจกข้าง อัตราเร่งก็ดีนะครับคันนี้ เกียร์ออโต้ เดี๋ยวเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบหน้าก็ได้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วครับผม แต่กว่าจะถึงระยะเวลาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ยคงจอดอีกนานแล้วครับรถคันนี้ ก็ดูว่ารถปีสิบหกวิ่งหกหมื่น ยังไม่ถึงแสนเลย เนี่ยพอวิ่งร้อยหนึ่งนะ มันเต้นครับ ถ้ามีตุ๊กตาไอ้ตุ๊กตา ไอ้ตุ๊กตาหัวเสียนะตุ๊กตาคลอนไปเด้งไปเด้งมาผมว่ามันเด้งดิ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 ้งเลยนะ เนี่ยช่วงเนี้ยร้อยหนึ่งเนี่ย มันเต้นนะครับเนี่ย เต้นจากล้อหลังด้วย มันนิ่มไปมั้งมัน หรือว่ามันนิ่มไป มันเลยซับแรงสั่นสะเทือนของล้อไม่ได้ เนี่ยถ้ามันเลยร้อยสิบเลยก็จะไม่ไม่เท่าไหร่นะเนี่ยแต่พอผ่อน อ่าผ่อนเอาร้อยหนึ่งเนี่ยเนี่ยอ่าเต้นครับเออผ่อนแล้วเต้นเออนี่แหละ น่าจะยางนะเนี่ยมันเต้นดึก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  ดึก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  จะเป็นช่วงเนี้ยครับร้อยนิดนิด เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเต้นเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยเต้น เวลาเลยถ้าร้อยยี่ ไอ้ร้อยสิบ ก็มีนิดๆนะมีนิดๆมีมีนิดๆเพราะว่ามันถี่ขึ้น ก็ยังมีเต้นอยู่นะครับร้อยสิบ อ่าสภาพยางก็น่าจะได้อายุแล้วครับ หรือว่าต้องเอาลองเอาไปถ่วงดูก็ได้นะครับ เพราะว่ารถใช้งานมานานแล้ว เนี่ยมันจะดึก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  โช้คหลังก็มีส่วนนะครับ บางทีมันซับแรงอ่าสั่นการเหวี่ยงไม่ได้ครับ ล้อมันหมุนแล้วพอมันล้อมันเสียศูนย์มันก็จะเด้งนะครับ อาจจะไม่ซับไม่ไม่ซับแรงการสั่นสะเทือนของล้อนะ อันนี้วัดสะบัววัดสะบัวคลองสิบเอ็ด อารัตา รัตายังไม่มีอะไรเตือนครับเออคือน่าจะเตือนแค่กองโซล่าอย่างเดียวแหละ เออเจอคู่อริแล้วอยู่ไหนใช่ป่าวะ ไม่ใช่ เมื่อกี้เจอ เมื่อกี้เจอรถเสียเอ็มวิ่งผ่านอยู่อันนี้คันนี้ไม่ใช่ครับ โอ้คันนี้คุ้นๆเว้ยรถใครวะ เนี่ยครับจากที่ว่างเปล่าก็ จากที่ว่างเปล่ารกร้างถาง ปลูกท่อม <laughs> ปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกท่อม ไอ้ที่ข้างบ้าน ที่ล้มกอไผ่ออกก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมปลูกท่อม <laughs> หน่อยครับเดินให้รกเดินให้ฝักให้ไฟครับกล้องต้องมีสักสิบยี่สิบตัวทีเนี้ย คนปลูกก็ปลูกไปครับคนรักก็รักไป อืม แวบ เบรกก็ นิ่งยังไม่มีสะดุ้ง ยังใช้ได้ คันนี้นี่ยางประตูยังไม่ดังนะครับ รถญาติผมนี่เจ้าของไททันพัดนะครับคันที่ว่าหรือเปิดล้างท่อไอดีเนี่ย เนี่ยมันชอบดังตรงเนี้ย ยิบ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 เงี้ยพอเอานิ้วไปยัดปุ๊บเงียบเนี่ยมันจะดังเงี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะดังเงี้ยเวลาใช้รถไปนานๆ เนี่ยมันจะดังเงี้ยโคตรรำคาญเลย เงียบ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  รถก็จอดตากแดดตากฝน ยางก็แบนหมดยางกันอะไรนะยางกันฝุ่นกันน้ำ เนี่ย เนี่ยมันชอบดังเงี้ย <laughs> พูดมากวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ดี คนใช้รุ่นนี้ก็เยอะ คนชอบเขาก็มีเยอะ เรายังไม่มี เรายังไม่มีปัญญาซื้อขับเลยเนี่ย มีแต่ได้แต่ขับแต่รถลูกค้า แต่ถ้าปัญญาผมซื้อนะ ผมจะซื้อซื้อแต่รถที่ที่เขามีปัญหาในตลาดเนี่ย ผมจะซื้อฟอร์ด <laughs> เนี่ยมันดังกึกกักกึกกัก โอ้หกหมื่นกิโล พวกคอพวงมาลัย เดี๋ยวผมจะจอดข้างทาง เนี่ยเนี่ยมันดังดังกึก อย่างวะ ทุกวันนี้ไม่ต้องกลัวครับ การปัญหาของรถนี่ก็จะมีคลับ มีแฟนคลับ มีคลับ มีกลุ่มนะฮะ อ่า โตโยต้าคลับ Fortuner Revo Isuzu Mu X D-Max แล้วก็คลับของ Ford อ่า ปรึกษาปัญหาลกสมอง <laughs> ปัญหาประจำตัว ปัญหาที่ ใช้รถแล้วยังไม่เคยเจอก็เจอนะครับ เนี่ย เนี่ยมันดังเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยข้างนู้นก็ดังเนี่ย เงียบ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  เนี่ย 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 โอ้ คันเป็นล้าน เดี๋ยวจะลองจอดนะ เดี๋ยวใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวจะลองจอดแล้วก็ดู โอ้ยังไม่เลิกวิ่งดินเลย ฟีดฟีดเนี่ย รถ คันที่ มันจะมีบริษัทที่อะไรนะ ที่ดินด่วนเคยมาถ่ายนะครับ ที่เป็นผู้หญิงขับ ถ้าวิ่งช้าๆนี่ยังไม่ค่อยได้ยินอะไรเนี่ย ถ้าวิ่งเร็วๆนี่สะเทือนสะเทือนเนี่ยแอ๊บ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 เลยสงสัย ยี่สิบเอ็ดนาทีผ่านไปกับการลองรถ เออ โอ้โอ้ ขับรถอย่ามองเพลินนะครับเดี๋ยวมันจะตำดากกัน โอ้พูดไม่พออีกแล้ว วิ่งไปไปวิ่งไป เลยเปื่อยสงสัยจะได้ที่แล้วเนี่ย ขับสงสัยจะได้ที่แล้ว อืมอ่าฮะ โตโยต้าแคมรี่ กับการขับรถอยู่ริมคลองนะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะเลย สายฝนตกหนัก ปกติเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นช่วงเมษานี่แห้งนะครับแห้งน้ำไม่มีเลยอะ ถ้าเป็นหน้ามสวนี่เดินข้ามได้เลยนะเดินข้ามกันเฉยเลย มีแต่ผักบุ้ง <laughs> โอ้ นิสสันจุก นิสสันจุก น้อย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 แฟบวาบ นี่ครับ นิสสันจุก วิ่งเรื่อยไปก็เท่านั้นแหละครับ <laughs> ผมขี่เรื่อยๆยังวิ่งแซงได้เลย เนี่ยเต้นแล้วเนี่ยร้อยเนี่ยมันเต้นดึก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 แล้วเนี่ยโอ้โห เนี่ยได้ยินเสียงอะไรแก๊ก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 เนี่ย รถจอดเอ่อรถใช้น้อยก็บางทีมันก็ไม่คุ้มกับการใช้งานนะครับมันสวยแต่ body นะครับ แต่บางทีพวกช่วงล่างเอ่อพวก ยางอะไรเงี้ยมันอาจจะตายนะครับมันไม่ไม่คุ้มกับระยะทางในการใช้งานเลย โอ้ เนี่ยมันเต้นเลยครับเนี่ยเต้นดึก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  ถ้าถ่วงลองถ่วงก่อนก็อาจจะหายนะเพราะว่า ตัวถ่วงตัวไอ้ตะกั่วอาจจะหลุดหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ต้องลองถ่วงดูครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ขอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมเดี๋ยวจะส่งงานแล้วไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับผม